สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RL Channel นะคะ วันนี้จาก็มีเหรียญโปรยทานนะคะ ลายน่ารักน่ารักมาแนะนำให้เพื่อนๆเช่นเดิมค่ะ สวยน่ารักแล้วก็ไม่เปลืองริบบิ้นด้วยนะคะ อุปกรณ์ก็มีริบบิ้นนะคะ เราใช้เนื้อทรายตาระฆังค่ะ ใช้ทั้งหมด4เส้นนะคะ อุปกรณ์ในส่วนอื่นก็จะมีกรรไกรค่ะ ตังเหรียญ แหนบนะคะ ความยาวของริบบิ้นจะใช้อยู่ที่33 เซนติเมตรค่ะ จะเผื่อความยาวไว้นะคะ เพื่อสะดวกในการสอนค่ะ ปลายริบบิ้นจะตัดออกมาเป็นปลายแหลมลักษณะนี้ค่ะ ทั้ง4เส้นเลยนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เราก็พับด้านใดด้านหนึ่งลงมาค่ะ อยู่ที่ 9-10 เซนติเมตรนะคะ เส้นที่1ค่ะ นำขึ้นมาเลยนะ เส้นที่2ของเส้นที่1ไว้ค่ะ เส้นที่3ของเส้นที่2เส้นที่4ค่ะ เราสอดเข้าบนช่องด้านบนนะคะ สอดเข้าบนช่องด้านบนของเส้นที่1ค่ะ ในช่องของเส้นที่4ตรงนี้นะคะ เราจะดึงเส้นที่3ขึ้นมาค่ะ ทั้ง2เส้นเลย และใช้มือล้วงขึ้นมาเลยค่ะ ทั้ง2เส้นเลยค่ะ ถ้าเราจะใส่เหรียญนะคะ ใส่ในขั้นตอนนี้เลยค่ะ ล็อกเหรียญนะคะ โดยพับเส้นสั้นนี้ลงมานะคะ ทั้ง4ด้านเลย มองตามภาพนะคะ วนไปตามเข็มนาฬิกาเลยค่ะ จนถึงเส้นสุดท้ายซ้ายมือนี่นะคะ แล้วก็นำมาสอด ด้านบนขวาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนนี้เราพลิกกลับมาค่ะ สอดล็อกทาริบบิ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ พลิกกลับมาค่ะ เราจะมาเริ่มทำกลีบนี้นะคะ โดยการโค้งริบบิ้นไปด้านหลังค่ะ เป็นลักษณะนี้นะคะ ชายริบบิ้นเราโค้งเข้ามา สอดตรง ช่องตรงนี้ค่ะ ตรงกลางนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วเราค่อยๆดึงค่ะ จัดกลีบดอกไปเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ เส้นที่2ค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ คลายริบบิ้นเรามาสอดตรงกลางนี้นะคะ เส้นที่1เราทำยังไง เส้นที่2เราทำเหมือนเดิมนะคะ ทำเหมือนเส้นแรกเลยนะ เส้นที่3เส้นที่4ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง4ด้าน ต่อไปเราก็มาเริ่มตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ปลายแหลมๆนี้ค่ะ โค้งปลายริบบิ้นนะคะ มาสอดตรงที่เดิมเลยค่ะ ริบบิ้นก็จะโผล่ด้านล่างตรงนี้นะคะ เส้นที่2เราทำเหมือนเดิมค่ะ ปลายริบบิ้นจะโผล่มาด้านล่างเหมือนเดิม เส้นที่3ค่ะ เส้นที่4เสร็จแล้วเราพลิกกลับมาค่ะ ริบบิ้นนี้นะคะมันจะสอดเข้าไปค่ะหลบอยู่ในกลวยนี้นะคะเราก็จะดึงเขาออกมาก่อนเลยใช้ปลายกรรไกรนะคะ ปลายแหลมของกรรไกรค่ะ ดึงเขาออกมาค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็สอดเก็บท้ายริบบิ้นนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จาค่ะในการทำผลงานครั้งต่อไปค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าเพื่อนๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะตัดท้ายริบบิ้นนะคะ เพื่อนๆจะตัดออกมาทรงไหนลักษณะไหนก็ได้ค่ะให้ดูสวยงามนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ